สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสวรรค์เนาะมื้อนี้เฮาก็อยู่ทงไห้ทงนาคือเก่าพี่น้องแต่บ่แม่นทงนาฮะเนาะมื้อนี้มื้อนี้เฮามาลิ้นน้ำแพรวาสาวลาวคือช่องแพรวาสาวลาวเนาะเฮามาลิ้นบ้านเพิ่นเฮาก็เลยออกมานาเพิ่นเดี๋ยวสิไปรีวิวเถียงเพิ่นเนาะแล้วก็สิไปเบิ่งภายในเถียงเพิ่นแล้วก็พาเบิ่ง แถวรอบๆเถียงเพิ่นแหละพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาไกลพอสมควรเพราะว่าเกี่ยวข้าวแล้วแล้ว เลยมาลิ่นน้ำเพิ่นเนาะแต่ชุบเพิ่นก็เกี่ยวแล้วคือกันแต่บ่ทันได้ปั่นเสือเนาะพี่น้องดูบ่ทันได้นะตอนนี้เขาก็อยู่ที่หน้าของเพิ่นเรียบร้อยเลยระยะทางจากบ้านเฮามากับประมาณโอ้ ประมาณสามสิบพุ่นละพี่น้องเอ้ยมาฮอดหน้าเพิ่นนี่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมบรรยากาศรอบๆเถียงเพิ่นเลยเพิ่นก็อยู่เถียงเนาะเบาเล่าวก็อยู่เถียง ตอนนี้เขาก็ฮอดแล้วเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมบรรยากาศรอบๆเถียงนาเพิ่นมื้อนี้ มานาแต่บ่แม่นนาเขาเอง <laughs> เป็นนาของสาวแพรวาสาวลาวเนาะ เลือกไปชมกันเลย อันนี้ก็สิเป็นกองเข่าเพิ่นเนาะ กองเข่าที่เพิ่นบ่ทันได้ปั่น พูดแหละเขานั่งรถจักรมาพี่น้องรถจักรหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์แหละ อันนี้เป็นเทียงนาเพิ่นเนาะ เทียงนาเรา อันนั้นสิเป็นงัวเรางัวเราแบบว่า ลูกมันเราไปสมพันธุ์ งัวใหญ่เนาะ งัวพันธุ์นั่นแหละโอ้อยู่ไกลๆพอ ผสม ติดครั้งหนึ่งห้าร้อยเห็นปะกับพอผสมอยู่เลยแต่บ้านคอยมันบ่มี อืม สาวแพรวา
สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ซ่องแพรวาสาวลาวเนาะ
อยู่หน้าเนาะมื้อนี้เนาะ
อ่า
ไม่
<laughs> มาเล่นอยู่หน้าเพิ่น ไถนาเรา ก็จะมาปั่นละตินี่
มีแต่พี่น้องกันได้สามเถียงเถียงนั่นกับเถียง
เออมีพี่น้องกันเบิดเนาะ อ่า
หน้าคนนี้เลี้ยงกบเลี้ยง
ใช่น้องใหญ่นะ
น้องนี่แหละ
เออเดี๋ยวไปเลี้ยงกบเลี้ยงปลา เที่ยงหน้าแล้ว มาเพิ่นมีโตติตุ้ย คามดกดก คามหวานบ่นี่หรือคามสม อืม กอกน้ำแล้ว กกมันเตี้ยเนาะ อืมเบิ่งไปเบิ่งหนองแล้วก็ กบคือสิลายเนาะ พอเราเลี้ยงกบด้วยนี่ฮะ แบบว่า กบนาเนี่ยเรามาปล่อย เราไปจับบ่งอื่นแล้วก็มาปล่อยลงนี่เนาะ แล้วก็เอาพะแยงขังไว้ เออ ยามคืนคือสิลายค่ะ เออ น้องแบบนี้ เป็นน้องแล้วก็เป็นไหนา คักอยู่ได้เนาะเฮ้ย จักมันลี่อยู่ใส่เนาะอันนี้
อยู่ลุ่มผมเห็นเต้นตอนข่อยย่างมาเต้นบ่เลือบเลือบลง
กบมาได้ อืม บ่าวลาว
สบายดีพี่น้องมื้อนี้
อันนี้เป็น เทียงพี่น้องเรา
มา อ่าบ้านสาวแพรวาเนาะ บ้านบ่าวลาวบ้านนาเพิ่นนี่แหละ
ใส่มองแต่สิถือ
โอ้ยปลาหลายอยู่ หลายกว่าหน้าเฮาอีก
เลิกอยู่บ่เนาะน้องนี่เนาะ
ฮะ
เลิกอยู่บ่เนาะวะ
เลิกเติบแล้วครับ
เข่าแล้วนี่ต้องใช้ปลากินเบิดละเหียนเบิดเถอะนะ อืม
ถ้าจุมเพิ่นนั่น สิจกนี่นะ
ฮันได้ฮะ
น่าสิเอาขึ้นอีกเนาะ
อ่ะ
เพราะว่ามันยังเป็นไร่นาอยู่เด้
เห็ดใหญ่ๆเนาะ
บ่ได้แม่นน้องอะไรหรอก
เห็ดใหญ่ๆแล้ววะ
อืมจกจกขึ้นจกขึ้นเนาะ
แล้วก็เลี้ยงกบซะนี่เลี้ยงปลาซะนี่พะแยงเบิดลายอยู่ได้นี่
อืมเพราะว่า เราไปใส่เบ็ดมาแล้วเราก็เอาเอามาปล่อยนั่นนี่เนาะ
แต่บริบริเลี้ยงหัวอาหารเนาะพี่น้อง
เลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะ
กบนี่คือว่า บางทีเราไปใส่เบ็ดบงอื่นมาได้ตัวน้อยแล้วก็มาดึกลงนี่
อืม
หรือว่าเราไปบงใดเราเห็นตัวน้อยแล้วก็จับมาปล่อยลงนี่
โอ้
เรียกว่า เอามาปล่อยไว้แต่เราบ่ได้ให้หัวอาหารมันแบบปล่อยให้มันกินหญ้ากิน ใบไม้ใบตอกแถวนี่แหละก็ถือว่า
มีตัวใหญ่เนาะ
โอเคอยู่ บ่แม่นบ่แม่นเราเลี้ยงใส่บ่อแบบว่าให้หัวอาหารมันผสมมันบ่แซ่บเนาะนี่เป็นกบคล้ายๆกบธรรมชาตินั่นแหละ ล้อมแหย่งไว้ให้มันกินไม่ใช่ไหมกินหั่นกินนี่ไปทำมันนี่เลย ข้าวมันกินข้าวกินหยังกินหญ้า ยามคืนนี่โอ้ตาแดงอยู่ เจ้าของระว่าวดอก
คือสิหลายร้อยโตอยู่จ้ะ
เออลายร้อยโตแล้วเราจับมาปล่อยตอนมันเป็นลูกออสเป็นยังเราเห็นแล้วก็ เอามาปล่อยลงนี่ ลายโตอยู่ได้ถือว่าโอ้คักดู น้องป่าเรา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคือเห็นเพิ่นปลูก
ใช่
ปลูกผักทางนะ อืม บ่อกบ ไม่เรียกผักอะไร ผักโหระพา ปลากระลายกบกระลาย
ปลากันกินหญ้า
<laughs> มาลิ่นน้ำเพิ่นเนาะบ่ได้มาลิ่นน้ำเพิ่นแต่ดนเลย มันบ่เห็นกลางเว้น เพราะมันบ่ได้หลายแบบ เกินไปคือแบบก็จะเลี้ยงใส่กระสังเลี้ยงใส่ บ่อปูนนะนะ
บ่เห็นมันง่ายๆ
อืม อืม เท้าด้วยฮะบ่เท้าบ่เขียวอยู่ อันเนี้ยสิแกงหน่อไม้ ว่าผักกาดเราได้เนี่ย แล้วปลูกที่หัวโพดแล้วก็ผักขะแยะสิแกงหน่อไม้ผักบัวผักหยังเนาะ โอ้แถวน่ะแถวบริเวณนี่มีแต่เทียง พี่น้องแล้วเบิด
ผักขะแยะใส่แกงหน่อไม้ไหล
อืมแกงหน่อไม้ยังกระแซบแถวนี้ก็สิมีดอนหน่อไม้ไหลก็เห็นกอหน่อไม้แถวนี้ หลังจากที่เราแสะสาวนาแล้วก็จงไว้นี่
มันเป็นไม้โคกเนาะท่าน
เปล่า เป็นหน้าโคก
ไม้หยังไม้หยังสื่อสับลาบนี่
อันนี้เป็น ไม้อันนั้นเนาะ ไม้ซาดหลายเนาะแถวนี้เนาะ
แม่นบ่
ไม่แต่ต้นชาดบ่ได้นี่
อืมมีแต่บองซื่อๆเนาะ
เรียนรับทราบอยู่ อ่ะ ไม้ซาดไม้แดงส่วนใหญ่ไม้ซาดเนาะสังเกตไม้ซาดลายเลย
แต่ในใหญ่เฮ็ดเฮือนได้เป็นหลัง
โอ้โหไม่แต่ไม้ซาดป้าตะ โอ้
โอ้เห็ดปลาคอ
กบ เขาได้ปลาค่ะป้าปลาคอ
แต่ผักโตมันยัง
อ่ะแล้วมาปล่อยว่านี่อันนี้ผูปลาเข่ง ใส่เบ็ดคือสิค่ะ <laughs> ลายกว่าหน้าเขาได้นี่
หลายแหล้ว
เนาะ
คะแนนมันบ่ไปก็สิหลายแล้ว
บเบียบบเบียบ อย่างมันเป็นไหนาค่ะเด็ว่าต่อ
มีบ่แนวเกลือเนาะอยู่หั่น
จักอะไรมีอยู่หรอวะ
อืม บ่เกลือ
มาแล้วก็เลาะให้นาแล้ว อืม มันยังอันน่ะปลาตายบ่ ฮะดิมันตาย ฮะดิพุงหลวงยังยังเห็ดมัน ฮะดิปลาตายพี่น้องโตขาวๆมันคือตายเนาะเจ๊ เจ๊ยาหัวหานให้มันได้มีบ่หัวหาน ขี้ดินผึกลงไปโอ้ย จะจมแล้ว อืม
เลือบเลือบอยู่เลือบ
ไม่ได้แห่ ป่ะป่ะขึ้น แดดแล้วขึ้นก่อนพี่น้อง พามาเบิ่งน้องปลาละ น้องเลี้ยงกบแล้วได้ปลาตัวบางใหญ่นี่
เอ้าคือตายปลาปาก
กระปูกัดหางมัน หนีบ่ทันมันก็เลยตายซ้ำ
อีกบ่โดนเดียวก็บกแล้วเนาะ
เอออีกบุดนน่ะสิบกเลย
น่าสิเดือน
ประมาณเดือนสองเดือนสามผู้ใด เนาะ พายให้จักเลิกกว่าบ่จัก ของเรานี่มัน
โอ้เพิ่นสิกางมอง
ได้ที่แล้วนี่จก นี่เลย
บ่ลาวบ้านนาเพิ่นสิกางมอง
อ่า จกได้ที่เลยนี่ค่ะคำจกขึ้นค่ะพอดีเลย สระใหญ่ๆสี่เหลี่ยมค่ะอืมคักเลย เทียงหน้าเพิ่น
เดี๋ยวนะ รอเพิ่นก่อน
พี่น้อง วิวดีขนาดเลย ไม่ใช่นอกกบบังนาวแล้ว ทางเข้าบ่อาหาร มันหลอกอยู่บ่นองอันนี้ค่ะ เออมันสิกุ้มอยู่บ่ปีเนาะ เออ
มันเป็นดินทรายอีกเด้
นี่นะนี่มีเงินนี่จกรถนี่ค่อยว่า
เรียก
จก
รุดไว้ตกแต่ง
จดขึ้นจกขึ้นเบิดให้มันเลิกๆป้า นอนนาเลี้ยงสบายเลย
เออคันน้องนี่มันกลุ่มปีเลี้ยงหมูฝั่งนี้ก็ได้
เออ
นี่ข้างล่าง
แม่น สบายเลยได้เนี่ยถ้าได้มันตายตัวน่ะเห็ดอ่างล่างอยู่ กระปูกัดมัน
อืมมันนั่นก็จบแล้ว
นาโคกแล้วเนาะ แล้วมีนาซองถงมีนาโคกแล้วก็นา นาถง งัวพันธุ์ผสม คักกะลิงัวน้อยเหรอ บ่าวลาวบ้านนา กับบ่าวลาวสตูดิโอ เราจิกลางมอง มองใหญ่หรือมองน้อยเนาะนี่
มองไงอันนี้มองหก
เออ
มันหนักยาวไปเลย
มันก็บ่เอาก็บ่ไปทางนั้น
ไปเข่งน้อย
ไปเข่งน้อยฮะ
เอาล่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่ง อี พี ต่อไปเนาะเดี๋ยวเพิ่นใส่มองบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดสั่นกระดิ่งเพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาเนาะถ้าเบิ่ง อี พี ต่อไปเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งเพิ่นใส่มองว่าสิได้หรือบ่ถ้าเฮาสิเฮ็ดแบบยาวเลยมันสิยาวเกินไป เฮาก็เลยสิเฮ็ดเป็นสอง อี พี เนาะ เบิ่งเพิ่นใส่มองว่าสิได้ปลาหลายสำใดเนาะเพราะว่าปลาเพิ่นก็น่าสิปลาปล่อยหั่นแหละก็สิมีหลายปลาเลยทีเดียวเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่ห่มไม้เย็นเย็นสบายเลยพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีสวัสดีไปแล้วเด้อพี่น้อง บ๊ายบายสุขุทุกคน